โอ้ขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ก็สำหรับเพลงเมื่อกี้นะฮะครั้งแรกที่ผมฝึกนะฮะผมฟังท่อนหนึ่งไม่แน่ใจไม่ชัดนะฮะตรงก็เหมือนมีตอนเด็กเนี่ยผมเข้าใจว่าก็เหมือนมีแมวป่านะฮะ <laughs> มีใครคิดเหมือนผมไหมครับ มีไหมฮะ อ้าว แสดงว่าฟังแบบ master แบบเวอร์ชั่นใหม่นะผมฟังของครูชลินเลยนะผมก็แบบเอ๊ะแนวป่าหรือแมวป่านะฮะแต่ว่าผมก็เลยไปหาเนื้อนะครับก็เหมือนมี แนวป่าแต่ถ้ามันจะเป็นก็เหมือนมี แมวป่ามา ปิดบังก็ได้อยู่นะแต่ว่าจริงๆแล้วคือแนวป่านะครับ นั่นแหละครับเป็นเพลงที่ผมค่อนข้างงงนะครับว่าเอ๊ะเนื้อจริงๆคืออะไรนะครับแต่ว่าวันนี้ร้องถูกแล้วนะครับใช่ไหมฮะ <laughs> ขอบคุณครับก็เพลงต่อไปเนี่ยก็เป็นเพลงที่มีใน Golden Song เหมือนกันนะครับเป็นเพลงของครูชลินนะฮะ คิดว่าเพลงนี้ก็หลายๆท่านถ้าได้ฟังเนี่ยได้ฟังเฉยเลยนะ <laughs> ถ้าได้ฟังก็น่าจะชื่นชอบนะครับเพลงชื่อเพลงว่าในอ้อมกอดครับผม ชอบแล้วขอเสียงดังๆได้ไหมฮะ ขอบคุณครับ ในอ้อมกอดพี่เคยมีเจ้าสอง อิงอุ่น รอยรักละมุนอุ่นเนื้อเมื่อแอบการดา ฝากรอยสัมพันธ์กอดรักเสน่หา สองเราชื่นชีวา สัญญาด้วยใจตรงกัน ในอ้อมกอดพี่คนดีเบื่อแล้วหรือเจ้า จึงทิ้งเพียงเงายั่วเย้าใจพี่ รำพัน กลิ่นนวลเนื้อนางช่างเหมือนกระจาจัน หอมยังกลุ่นผูกพันแต่เจ้านั้นมาหายไป ขาดเจ้าไป หัวใจพี่เฝ้าโศกครวญกลิ่นแก้มเนื้อนวล ยังชวนให้พี่ฝันใฝ่ แค่ใครเขาผูกมัดเจ้าอยู่หนแห่งใด โปรดเถิดดวงใจ โปรดคืนกลับไปในอ้อมแขนพี่ ในอ้อมกอดพี่ยินดีต้อนรับ เจ้าอยู่ คอยรักเชิดชูเจ้าเหมือนเคยอยู่ เดิมที อกใครไหนเล่าเท่ารักที่พี่มี รักในอ้อมกอดพี่ มอบเป็นพี่เพื่อน้องเอ๋ย ในอ้อมกอดพี่ยินดีต้อนรับ เจ้าอยู่ คอยรักชื่นชูเจ้าเหมือนเคยอยู่ เดิมที อกใครไหนเล่าเท่ารักที่พี่มี รักในอ้อมกอดพี่ มอบเป็นพี่เพื่อน้องเอ๋ย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบพระคุณครับ ขอบคุณมากๆนะครับผมเดี๋ยว มีขึ้นมาร้องอีกนะครับผมก็ให้อีกรอบ